เมื่ออายุมากขึ้น เราจะเข้าใจเรื่องเหล่านี้เป็นอย่างดี เข้าใจเรื่องพ่อแม่ หรือคนที่เลี้ยงดูเรามาตั้งแต่เด็ก ว่าท่านแก่ลงทุกวัน ไม่รู้จะจากกันวันไหน จึงควรหมั่นถามไถ่หรือไปเยี่ยมเยียนท่านบ้าง เข้าใจเรื่องเพื่อนสนิท คนรัก ญาติพี่น้อง พากันทยอยจากเราไปเรื่อยๆ ไม่จากเป็นก็จากตาย จึงควรทำดีต่อกันเข้าไว้ เมื่อจากกันจริงๆ จะได้ไม่ต้องนึกเสียใจภายหลัง เข้าใจเรื่องคนที่ไม่ใช่ก็คือไม่ใช่ ควรเลิกพยายามได้แล้ว พยายามเท่าไหร่ก็เท่าเดิม รักคนที่เขารักเรา ชีวิตจะได้ไม่เหนื่อย เข้าใจเรื่องความรัก ไม่จำเป็นต้องเลิศเลอเพอร์เฟค แค่รับข้อเสียของกันและกันได้ เข้าใจกันไม่นอกใจกัน เป็นกำลังใจให้กันและกันก็พอแล้ว เข้าใจเรื่องสุขภาพ คือสิ่งที่ทำให้ชีวิตเราได้ไปต่อ เมื่อร่างกายพังชีวิตเราก็พัง ควรดูแลบ้าง เข้าใจเรื่องเวลา คือสิ่งที่ใช้ก็หมด ไม่ใช้ก็หมด เอาคืนกลับมาไม่ได้ เข้าใจเรื่องอดีต เลิกรอคอยอดีต เพราะมันไม่มีทางหวนกลับมา และเลิกโหยหาอนาคตที่ไม่รู้ว่าเราจะได้ไปถึงหรือเปล่า ควรอยู่กับปัจจุบัน ทำปัจจุบันให้ดีที่สุด อดีตกำหนดปัจจุบัน ปัจจุบันกำหนดอนาคต อยากมีอนาคตที่ดี ก็จงทำปัจจุบันให้ดี